สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องพีทพาชม รถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A วันนี้ผมมีรถเข้ามา สอง คัน เป็นรถกระบะ Smart Cab ของตัว Revo นะครับ ตัวนี้สองตัวนี้เป็นเหมือนรถแฝดเลยนะปีเดียวกันด้วยเลขไมล์ใกล้เคียงกันเฉลี่ยราคาเดียวกันนะครับ เปิดเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะ สองจุดสี่ อี นะครับ เป็นตัวกลาง สองคันนี้ติดตั้งแครี่บอยมานะครับ ติดตั้งแครี่บอยมานะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ผมว่าคุ้มค่านะนะครับ คุ้มค่ามากนะ กับรถใช้งานนะครับ ดูสภาพแล้ว ทั้งสองคันกินกันไม่ลง สวยพอๆกันเลย อยู่ที่ว่าอยากให้มาลองขับดูนะ ทั้งสองคันว่าชอบคันไหนนะนะ ดูกันก่อนนะครับ ในส่วนด้านหน้าเนี่ยนะครับ ทั้งสองคันเนี่ยมีไฟตัดหมอกมานะครับ ติดตั้งไฟตัดหมอกมา ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้นะครับ เป็น สองจุดสี่ อี ระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้นะครับนะล้อขนาด สิบหก นิ้วนะยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระบบเบรกดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังพ่วงด้วยระบบความปลอดภัย อี บี เอส อี บี ดี นะครับนะฟิล์มก็ติดตั้งมาแล้วรอบคันนะครับ ทั้งสองคันเลยสวยงามพอๆกันนะในส่วนภายนอกเดี๋ยวผมจะไล่ไล่ดูให้ให้ดูทั้งสองคันเลยนะครับกระจกโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้มือเปิดเป็นโครเมียมนะกุญแจก็เป็นแบบรีโมทแบบ Jack Knife Key พร้อมระบบ immobilizer นะครับ กระจกทุกบานมีโลโก้โตโยต้านะไม่เคยเปลี่ยนกระจกนะครับอ่ะดูภายในกันล็อกนี่กดล็อกเข้ามา ภายในเป็นเบาะผ้านะครับนะได้โทนสีดำนะผิวสัมผัสเป็นผ้าตกแต่งด้วยลายสีดำสลับกับสีเงินเมทัลลิก เน้นในเรื่องของสีดำ piano black เข้ามานะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ควบคุมในเรื่องของเครื่องเล่นเครื่องเสียงแล้วก็โทรออกรับสายแล้วก็วางสายนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของการสั่งการโทรออกด้วยเสียงนะนะครับ พวงมาลัยหุ้มยูริเทนนะครับ ปรับได้นะครับ ปรับระดับได้นะ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ และปรับระดับความสูงต่ำได้ หก ระดับ นี่นะครับ ถุงลมนิรภัยได้มา สาม จุด เกียร์เมนวล ห้า สปีดนะมีโหมดในเรื่องของ Eco Mode Power Mode มาให้ นะครับ เบาะคนขับ นะจะทรุดหน่อยหนึ่งถ้าเรียกว่าทรุดก็ยังไม่ทรุดหรอกนะครับแต่มันมีการใช้งานแหละ นะครับร่องรอยการใช้งานเป็นเรื่องปกติของเบาะ โตโยต้านะครับ นะไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรกับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเนี่ย นะเป็นตัว Open Cab นะ บรรทุกสัมภาระได้ด้วยใส่ สัมภาระได้ด้วยภายในแล้วก็โดยสารได้ นะครับก็เป็นรถยอดขายอันดับหนึ่ง ของบ้านเรา นะก็จะประมาณนี้ลำโพงมีมาให้สี่ตำแหน่งนะครับ entertain ฟังเพลงได้นะครับเครื่องเสียง ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ด้วยอยากเล่นผ่านมือถือก็ได้บลูทูธนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน โลอันนี้ไมล์แท้เลยนะ นะครับ นะเครื่องเดินเรียบนะครับ เครื่องเดินเรียบ นะ เครื่องเล่น เครื่องเล่นเป็น ซี ดี นะครับ ซี ดี มี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แอร์ manual นี่ โตโยต้าเนี่ยผมชอบคือแอร์เย็นหลายๆคันขึ้นมา ผมชอบแอร์คือเปิดไม่ต้องรอเลยเปิดปั๊บเย็นปุ๊บ นะ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ การต่อเกียร์การเข้าเกียร์นะครับเข้าได้ง่ายมากนะครับไม่มีติดนะ เนียนไม่มีเสียงด้วยนะครับ คือ smooth มาก มีไฟตัดหมอกมาให้ที่ผมบอกเห็นไหมมีช่องเสียบ ชาร์จ power outlet มาให้สองตำแหน่ง นะเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เห็นไหม นะครับ เป็นเบาะผ้า นะ ด้านหลังก็สะอาดสะอ้านดีด้านหลังได้เบาะหนังนะครับตัวรองเบาะเป็นเบาะหนังนะ ครับด้านบนสะอาดมากเป็นรถบริษัทนะครับตัวนี้เป็นรถบริษัทไม่ใช่รถบ้านนะมือจับมี นะครับมือจับมี นะครับ ตัวนี้กระจกแต่งหน้าก็ให้มานะ นะครับให้มาฝั่งเดียวที่เก็บแว่นก็ให้มา เป็นรถเน้นในเรื่องของการใช้งานจริงๆอาจ จะไม่ได้หรูหรามากนะครับแต่ในเรื่องของการใช้งานการขับรถเนี่ยนะครับการอยู่ในรถเดินทางไกลเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพียงพอแน่นอน นะสำหรับคันนี้นะ นะครับ นะเครื่องเดินเนียนมากนะครับตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่ด้านบนเนี่ย ทำพลาสติกแต่ ปั๊มให้มันเหมือนกับเป็นลายหนัง เย็บนะครับมีทำลายตะเข็บเดิน จริงมันเป็นพลาสติกนะครับเนี่ยพวกนี้คือเขาดีไซน์มาเขาทำออกมาก็เพื่อให้มันเกิดความสวยนั่นแหละ นะ กระจกนะครับเป็นไฟฟ้าหมดนะฝั่งคนขับนี่ออโต้นะนะครับ นะก็ โอเคนะครับสภาพเนี่ยค่อนข้างดีอยู่นะนะครับวิ่งมาแสนหกปีหนึ่งหกนะครับ เป็นรถที่ใช้งานไม่ได้ลากบรรทุกอะไรนะครับไม่ได้เน้นบรรทุกอะไร ไม่ได้เน้นในเรื่องของบรรทุกอะไรมากนะครับ เน้นการขับ ระหว่างบริษัทมากกว่า ดูจากสภาพแล้วจะนั่งคนเดียวเพราะว่าเบาะ คน โดยสารก็ไม่ได้มีร่องรอยอะไรมากนะครับ แล้วเบาะด้านหลังก็ไม่ค่อยมีร่องรอยการใช้งาน นะครับ แต่เบาะคนขับเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีร่องรอยการใช้งานนะ ตามสภาพก็ต้องบอกว่าเป็นรถ ใช้งานประมาณนี้แหละ ขับคนเดียวเดินทางนะครับ มือ เปิดเป็นสีดำเป็น no back นะ แล้วก็ ตรง พวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพับกระจก ตัวนี้เป็น Open Cab นี่ให้ดูในเรื่องของความเดิมเขาก่อนนะ นะครับ ความเดิม พวกนี้ ดูซอกนะครับ ดูซอกดูบานประตู นะ สติ๊กเกอร์ต่างๆไปไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะ ดูห้องเครื่อง นี่ฝากระโปรงเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆนะน็อตเดิมๆนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ได้ตัว Smart Cab นะ ปีหนึ่งหกด้วย นะครับ ใช้กันยาวๆแหละโตโยต้ามันใช้ได้ทนอยู่แล้วนะครับ ศูนย์บริการค่อนข้างเยอะ เอาลงอะไร หาง่ายนะครับ แล้วก็การใช้งานค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะ เครื่องยนต์แห้งๆนะครับ สองพันสี่ร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรง นะครับ พวกมาร์คเมอร์ คิว ซี ยังอยู่ครบ นะ ผมเน้นรถเดิมนะครับ ที่เอามาให้ดู อ่ะ มาดูคันที่สองกันนะครับ รายละเอียดคันที่สองก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ แต่ดอกยางตัวนี้จะ มีสภาพที่โอเคกว่านะ ดอกยางตัวนี้ได้ใหม่กว่านะ นะครับ เป็นของกู๊ดเยียร์ หน้ายางตัวนี้ยังใหม่กว่า แต่ราคาเดียวกันนะ นะครับ นี่ให้ดูความสวยความงามก่อน นะครับ มีแครี่บอยเหมือนกันด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยเหมือนกันนะครับ สองตำแหน่ง นะ ด้านหลังนะครับ เนี่ยแครี่บอยก็มีในเรื่องของไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะ นะครับ แต่ไม่มีตัว ปัดนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นซีรีส์ห้าอ่ะเขาล็อกไว้เลย นะครับ นะ ไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับ ด้านในไม่มีแม็กไลเนอร์ มีแต่แครี่บอยเฉย มาดูคันนี้สิ คันนี้ก็ไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับ นะ เป็นกระบะโล้นนะ แล้วก็ มีแครี่บอยนี่แหละนะ มี rack มีอะไรให้ นะครับ ยางตัวนี้ได้สภาพดีกว่านะ ดอกยางลึกกว่า นะครับ ราคาเดียวกัน มาดูภายในคันนี้ดีกว่านะ นะครับ ราคาเดียวกันด้วยนะครับ อยู่ที่ว่าจะเลือกนะ ช่วงลงช่วงล่างดีหมดนะนะครับ พวก ด้านล่างนี่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับแซททรงแซทซีสวยไม่มีสนงสนิมขึ้นนะครับ นะสี่แสนหนึ่งเอง อ่ะดูภายในกันก่อน นะครับภายในก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับ เป็นรถมาจากที่เดียวกันนะครับใช้งานอยู่ประมาณเท่าๆกันนะครับ นะ ตัวนี้ไมล์แสนสี่หมื่นเจ็ด สี่ไอ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันโลนะครับเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของหน้าปัดให้ดูความเดิมกันก่อน นะอันนี้ให้ดูความเดิมนะครับ ให้ดูความเดิมนะเนี่ยพวกน็อตพวกอะไรนะครับ คือรถเดิมๆนะครับพี่ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าได้ไปก็ได้ไปแบบเดิมไม่หายห่วงเลยเรื่องของประวัตินะใส่แน่นอนดูดีแน่นอนนะครับ เป็น smart cab cab เปิดได้ครับขึ้นลงง่ายอยู่แล้วนะครับ เป็นรถกึ่งใช้งานบ้านเป็นรถกึ่งใช้งานในเรื่องของ บรรทุกด้วยครอบครัวด้วยประมาณนี้นะครับครอบครัวที่กำลังสร้างตัวประมาณนี้นะนะครับ ก็จะใช้รถประมาณกระบะบ้านผมก็ใช้กระบะแบบนี้แหละนะครับกระบะแคบแบบนี้แหละเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูคันนี้ ระบบความปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับ นะเครื่องก็โอเคนะครับเนียนดี อ่ะเปิดแอร์ดิปึ๊บเย็นไหม เนี่ยเย็นไวมากนะครับเย็นไวมากเลย เปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลยนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมีในเรื่องของ เนี่ย เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเลือกเล่นแผ่นต่างๆแล้วก็ โหมดสั่งการโทรออกด้วยเสียงนะครับโหมดโฮต่างๆแล้วก็วางสายรับสายนะ นี่ก็จะเป็นเอเวอเรสต์ต่างๆในเรื่องของการเซตค่านะครับ ติ้งต่างๆเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้า โล นะครับ ก็ Eco Mode Power Mode เหมือนเดิมนะครับคือ โหมดเนี่ย ประหยัด Eco Mode ก็ประหยัดจริงนะครับในเรื่องของโหมด Power Mode เนี่ย เกียร์ manual เนี่ยแรง torque มันเยอะนะครับ ไม่ต้องรอรอบการออกตัวมัน smooth ดียิ่งมีโหมดให้ขับเนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่แบบว่ามันมันทันใจนะครับมันทันใจดี นะครับขี่ที่มันสนุกมันตอบโจทย์ได้ดีนะหน้ายางเดิมอาจจะ ไม่นิ่งเท่าไหร่ถ้าหากบางคนไปใส่หน้ายางใหม่นะ นะครับเซ็ตล้อใหม่พวกเนี้ย ใส่ล้อใส่เปลี่ยนล้ออะไรพวกเนี้ยการขับมันก็ smooth มันก็แบบว่าตอบโจทย์ได้ดีขึ้น นะครับการเข้ากงเข้าเกียร์ของ Toyota เนี่ยอย่างคันเนี้ยคือโยกเกียร์ไม่มีปัญหาเลยนะครับเห็นไหม คือ ง่ายมากนะครับ เนี่ยมันก็เลยทำให้แบบว่าการขับเนี่ยมัน smooth และมันขับสนุก นี่คือเสน่ห์ของ Toyota นะครับคือเปิดตัวเนี่ย นะมีแต่คนบ่นนะกักโน่นนี่นั่นนะ แต่ยอดขายเสือกดี นะนี่ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ Toyota เนี่ย นะครับ มันอาจจะเป็นหลายๆอย่างด้วยนะเพราะว่าเป็นการใช้งานจริงๆเวลาคนที่เขาใช้จริงๆจากประสบการณ์จริงๆอ่ะ นะครับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย แต่ก็มามีการมาเล่าสู่กันฟังมีการมาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังแล้วก็ นำมาสู่การ ซื้อใช้ นะอย่างที่นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ นะครับ อย่างอย่างเงี้ยมือสองเนี่ยนะครับสี่แสนหนึ่งนะครับสี่แสนหนึ่งก็ประหยัดไปเยอะเลยนะซื้อสดมีแวดแวดก็ยังไม่เกินประมาณอ่ะเจ็ดสี่แบบสองหมื่นกว่าบาทนะครับคันนี้สองคันนี้นะครับ นะ ราคาประมาณเนี่ยรวมแวดรวมโอนเบ็ดเสร็จเนี่ย ไม่เกินสี่แสนสามนะอันนี้คือคุณได้แบบนี้ไปเลยสภาพแบบนี้ไปเลย สวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับในในเรื่องของความประหยัดประหยัดจริงนะครับ รถสภาพแบบนี้คือใช้กันยาวๆเลยนะครับยิ่งเป็นแบรนด์หลักๆแบรนด์แข็งๆอย่างโตโยต้าเนี่ย นะครับคุณไม่ต้องห่วงในเรื่องของปัญหาเลย นะ เนี่ยเอารถเดิมๆไปอย่างนี้นะครับ ในเรื่องของประวัติ ดีเนี่ยไม่มีชนแน่นอนนะครับเนี่ยฝาเดิมๆพวกเนี้ยนะ คือเน้นในเรื่องของรถเดิมได้รถเดิมๆไปประมาณนี้ราคาอยู่แค่นี้เอง ถือว่าคุ้มค่านะครับถ้าคนที่ชอบผ่อนอยากผ่อนนี่จัดได้เต็มๆอยู่แล้วนะครับสำหรับ Toyota นะ ก็แวะเวียนเข้ามาดูนะครับมีรถให้เลือกอยู่แล้วมากมายตอนนี้ นะสำหรับคลิปนี้ผม ฝากไว้สองคัน นะเป็นรถแฝดด้วย นะ นะครับคันนี้ไมล์หนึ่งแสนสี่คันนั้นไมล์แสนหกราคาเดียวกันนะแต่ผมมองว่าดอกยาง นะครับตัวนี้สภาพดีกว่านะผมขายตามสภาพนี้นะครับนะสี่แสนหนึ่งหมื่นใครมาก่อนได้ก่อนนะใครอยู่ต่างจังหวัดสามารถโอนจองล็อกรถได้เลยนะครับคุณชอบคันไหน นะก็อย่างที่ผมบอกในป้ายทะเบียนหนึ่งสองสี่หกกับ หกเจ็ดสองหกนะครับชอบคันไหน นะสภาพโดยรวมผม การันตีเลยว่าไม่มีเรื่องของชนไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ นะโอนจองล็อกรถได้เลยนะครับจัดไม่ผ่านยินดีคืนเงินทุกกรณีนะนะครับ เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับเบอร์ติดต่อศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับ ยินดีให้บริการยินดีรับสายปรึกษาเรื่องการออกรถปรึกษาปัญหาการออกรถนะครับ โทรได้เลย นะ หรือว่า เม้นใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ครับถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาสวัสดีครับ